ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกผักบุ้งในขวด ให้เรามาตัดครึ่งนะครับ เพื่อที่จะปลูก ผักบุ้งไว้กิน หลังจากนั้นเราก็มาเจาะรูเพื่อที่จะให้เป็นรูระบายน้ำ หลังจากนั้นเราก็เอาดินใส่นะครับ นี่คือเมล็ดผักบุ้งที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ จะต้องแช่ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่ผักบุ้งจะได้งอกง่ายครับ หลังจากนั้นเราก็โรยเมล็ดลงไปครับ ก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ก็เอาดินกลบบนนึงครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ในที่ร่มแดดรำไรนะครับ นี่คือผักบุ้งที่เราเพาะเมื่อคืนนะครับ จะเห็นว่าเริ่มงอกแล้วนะครับ เราก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มปกตินะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะผ่านไปหนึ่งวันเรามาดูว่าต้นผักบุ้งเรางอกไปประมาณไหนนะ จะเห็นว่าจะเริ่มงอกกันแล้วนะครับ ผ่านไปสองวันเรามาดูว่าต้นผักบุ้งอ่อนโตขนาดไหนครับ จะเห็นว่าผักบุ้งเริ่มที่จะยืดยาวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เราจะทำการรดน้ำ ก็เดี๋ยวย้าย มารับแสงนะฮะ เราก็ย้ายมารับแสงอ่อนๆหน้าบ้านฮะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ตอนนี้ต้นกล้าผักบุ้งเราก็ได้อายุประมาณ หกเจ็ด วันแล้วนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ รากค่อนข้างที่จะออกมาเยอะแล้วนะครับ เราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ หน้าที่ของเราคือรดน้ำวันละครั้งก็พอ ตอนนี้ผักบุ้งของเรานะครับ รากเริ่มที่จะยาวแล้วนะครับ ก็จะแนะนำให้ แกะฝาออกนะครับ เพื่อที่จะให้รากแทงลงมา พอรากแทงลงมานะครับ ก็จะ ลงมา กินน้ำด้านล่างนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องคอยรดน้ำนะครับ แกะออกเลยครับ นะฮะเห็นไหมรากเริ่มแทงลงมาแล้วนะ ถ้าเราไม่เปิดฝาเนี่ยรากก็จะคาอยู่ที่ฝา แกะออกทุกอันเลยนะครับ ผักบุ้งจะเป็นผักที่เพาะง่ายมากนะครับ ใครที่ปลูกผักไม่ค่อยขึ้นครับ ก็ผมก็จะแนะนำให้ เพาะผักบุ้งครับ รากยาวมากเลย หรือถ้าเราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ก็จะแนะนำครับ ก็จะใช้นะครับน้ำของแก้วอื่นนะครับ ลด ลดลงไป ลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแก้วนี้นะครับ เราก็เอาแก้วอื่นมาลด แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปแก้วนี้นะครับ ก็เอาแก้วอื่นมาลด สลับกัน แก้วนี้ก็เช่นกันครับ ก็แก้วถัดไปลด ถ้าแก้วนี้น้อยนะครับ น้ำน้อยก็เอาแก้วเนี่ยมา มาลดเพิ่ม แค่นี้ครับ เราก็จะได้ประหยัดน้ำไม่ต้องเปลืองน้ำ